อย่างนี้เขา
เออได้เห็นข่าวที่เขาสัมภาษณ์เมื่อวานไหม
ยังไม่เห็นเลย
อ่ะ
เขา
ค่ะ
เดี๋ยวพี่เล่าให้ฟัง
บอกว่าเออ <laughs> เขาบอกว่าให้เออ
เขาบอกว่าอยากจะแต่งให้เร็วที่สุด
สุดอืม
เพราะเขาไปรับปากเพื่อนเขาแล้วตอนที่กลับขอนแก่น
อืม
เออ
2 ปีเขาบอกไม่เกิน2
อืม
ปีทางนี้ทางนั้นเร็วเร็วของเขาอาจจะดูไม่ได้เร็วสำหรับคนอื่น
เขาบอก อืม
เออ
เพราะว่าที่จริงแล้วอ่ะพี่เขามีโปรเจกต์เยอะมาก
เออ
เออ
ปีหน้าคือแบบรับอะไรไม่รู้แบบห้าหกอย่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
ซึ่ง อาจจะใช้เวลานานกว่าของเบลอีกด้วยซ้ำมั้งอย่าง
อ๋อ
ถ้าเกิดปุ๊บปั๊บมันมาจริงภายในปีสองปีนี้เราพร้อมไหมอะเบล
นี้
เอ้ย
<laughs> ช็อตเลยอะ ตอบไม่ถูกเลย เอาเป็นว่าก็ต้องรอดูตอนนั้นแหละค่ะ
เออ
เขามีเกริ่นก่อนหน้านี้มา ตอนที่กลับจากขอนแก่น
คือ
คน
ก็ไม่ได้เชิงอะไรจริงจังขนาดนั้นค่ะ แต่ก็ถามว่ามีเคยคุยไหมก็เคยคุยแหละด้วยอายุอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็มีเบาๆ แต่ก็ เป็นเบาๆแบบปลายเปิดอะ <laughs>
เออ
ว่าเออก็เมื่อไหร่เมื่อนั้นเดี๋ยวก็รอพร้อมแหละอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่คิดไหมว่าเฮ้ยอยู่ดีเขาจะ
โอ้ขึ้นมา
ขนาดนี้
สองงานติดแล้วนะเขาพูดนะเออ
เออ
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 อ้าวก็มีคนถามหรือเปล่า
เออเขาพูดเองเขาบอกว่า
แต่มาเขาอยู่ในใจเขาอาจจะใช้สื่อเป็นทางผ่านเพื่อจะมาบอกเราอะไรอย่างงี้
เออเออ
อันนี้อาจจะเป็นไปได้
เออ เขาบอกว่าเพื่อนๆเขาแต่งงานกันไปหมดแล้วแล้วเพื่อนๆก็ถามว่าเมื่อไหร่จะแต่งบ้างเขาก็บอกว่า
ค่ะ
เร็วๆนี้แน่นอน
อืม เร็วๆนี้ ที่อาจจะไม่เร็ว
เออ
จริงๆเบลกดดันมาเวลาพอมันมีข่าวออกมาอย่างเงี้ย
เบลไม่กดดันนะคะอุ๊ยอึกอัก
เราคือไง
ก็ไม่ได้กดดันค่ะ พี่เขาก็ไม่ได้กดดันอะไรเบลมาก แต่ก็ถามเรื่อยๆ ก็มีถามแหละค่ะว่าเออน่าจะพร้อมเมื่อไหร่อะไรอย่างเงี้ย
อืม เออ
เริ่มถามถี่ขึ้นไหมด้วยความอายุเขาก็
นะความถี่ในการถาม
สูงขยับขึ้นเนาะ
อืม
<laughs>
<laughs>
เอาได้เบียร์ต่อ
ก็มีถามค่ะมีถาม
เออ พ่อเขาถามไหมตอนไปเจอพ่อที่ขอนแก่นเบล
ไม่ได้ถามเลยค่ะ
อืม
อันนี้ไม่ได้เจอกันครั้งแรกใช่ไหม
ไม่ได้ถามอะไร อันนี้ครั้งแรก
เจอครั้งแรก
เจอครั้งแรกตื่นเต้นไหมคะ
แต่ตอนนี้มีเบอร์พ่อแล้วใช่ไหมเห็นบอกแลกเบอร์กันแล้ว
ใช่ค่ะมีเบอร์พ่อแล้ว คุณพ่อก็โทรมา โอนเงินทำบุญแล้วนะลูกอะไรอย่างเงี้ย
เออ
แล้วตื่นเต้นไหมด้วยความที่เจอครั้งแรกอะไรแบบนี้
ไม่ค่อยเท่าไหร่ค่ะ เพราะว่าพี่เวียก็เล่าให้ฟังอยู่แล้วว่าเออคุณพ่อเป็น feel นี้ประมาณนี้แล้วพอเจอจริงๆก็โอ้ chill มากค่ะ
มันเหมือนเป็นการ เกริ่นเรียกว่าฮุกวงในมากขึ้นไหม
เออไม่เชิงนะเพราะว่าคือก็คุยกันมาตั้งนานแล้วแต่ก็ไม่มีโอกาสได้เจอคือมันถึงเวลาที่ควรจะ
พาไปหาเออ
จังหวะ
เจอแล้วก็ยังงงเลยว่าเออผ่านมานานมากแล้วเหมือนกัน
กี่ปีแล้วนะกว่าที่เจอ
พ่อดีใจที่แบบว่าได้
ก็แบบเป็น 7-8 ปีอะค่ะ
ถามผู้หญิงตัวจริงอะไรประมาณนี้
แต่ก็คุยโทรศัพท์กันตลอดเลยเพราะพี่เวียให้คุย
ก็มีคุยใช่ค่ะแต่ก็จะได้คุยเฉพาะที่แบบคุณพ่อโทรหาแล้วก็บังเอิญอยู่พร้อม
อืม
ก็ยก
ด้วยกัน
อืม
คุณแม่ว่าไงคะ ผู้ชายฮุกวงในมาก
แม่เบลเหรอ
แม่เราแม่เรา
แม่เรา
ไม่เห็นพูดอะไรเลยอะ
อืม
ออกแนวห่วง
ห่วงไหม
เริ่มมีห่วงไหมเพราะว่ามันดูใกล้เนาะ
เออ เออ
ไม่หรอกแม่ก็ต้องแล้วแต่เราแหละ
อืม
ค่ะ
ก็คือปีหน้าไม่ได้แต่ปีถัดไปน่าจะได้ เพราะปีหน้างานเยอะไง
เออ
เอ้าก็ดูตารางงานไงเออ
โอเคโอเค เออ
บางอันมันก็ข้ามไปปีถัดไปด้วยนะสิคะ
เออ
คือยังไม่รู้อ่ะ
คือดูคิวงานหรือดูใจเรา
ดูคิวงาน
ไม่มีปุบปับหลอกพี่นะ
ไม่มี อึดอัดอีกแล้ว
กลัวเขาเซอร์ไพรส์มาเพราะว่าด้วยความที่พี่เวียเป็นผู้ชายจริงๆอาจจะไม่มีเซอร์ไพรส์แต่เขาอาจจะมี
ใช่ เออ
ไม่กลัวเพราะว่าไม่น่ามี
อืม
ดูเหมือนเราไม่คาดหวัง
จริง
มั่นใจ
ด้วย
ๆไม่คาดหวัง
มั่นใจ
มั่นใจ
ค่อนข้าง
เนี่ยมีการ
มาก
มั่นใจ
ท้าทายเขาอีกแล้วนะ
เออ
ไม่มีหรอก
อืม
อ้าว dead air จ้า dead air จ้า
นี่ก็ไปไม่ถูก
จริงๆจริงๆเบลมองเรื่องงานแต่งงานเรื่องแต่งงานของเราว่ายังไงบ้างไอความเป็นผู้หญิง
เออ ใน เออ
เบลไม่มีเลยเอาจริงๆนะมันยังนึกภาพไม่ออกเลยว่าจะเป็น feel ไหนอะค่ะ
อืม
อืม ก็เห็นงานแต่งเพื่อนมาเยอะแล้วเหมือนกันนะ
เราก็ไปเป็นเพื่อนเจ้าสาวหลายงานแล้วนะ
ใช่เราแบบรับบทเพื่อนเจ้าเยอะมาก
เออพระเจ้า
แล้วมันมี feel แบบ
ใช่ไหม
โอ๊ยเมื่อไหร่จะถึงคิวฉันอะไรมีไหม
หรือว่าเราไปงานเพื่อนถามมา
เรามองแล้วเราก็รู้สึกว่าโหสงสารบ่าวสาวเนาะ <laughs> อะไรอย่างเงี้ยคือเขา ค่อนข้างหนักแต่มันก็เป็นวันที่เขาก็มีความสุขกัน
อืมแต่ตัดภาพไปของพี่เวียพี่เวียเขามีภาพหมดแล้วมั้ง
ไม่มีหรอกมั้ง ฮะ
อ้าว
เขินแทนไงไปไม่ถูก
จริงๆจริงๆแบบ
เขาไม่ได้ขอเรา
เอาลืมไป
คนรอบข้างเริ่มแซวเราเยอะขึ้นไหมอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ก็จะมีเพื่อนเนี่ยแหละค่ะที่ถามว่าเมื่อไหร่เพราะว่าเพื่อนก็ไปแล้วปีละคนสองคนคนสองคนอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อืม
แต่เราก็ไม่ถึงขั้นว่าเราจะเคลียร์งานหรือว่าอะ ช่วงหลังจากช่วงนี้จะเว้นเริ่มเว้นระยะงานมากขึ้นเพื่อจะให้มี
ยังไม่ได้ถึงขนาดนั้นค่ะ
อืม
เบลเคยคิดไหมว่าตอนเด็กๆแบบเอ้ยตอนเด็กๆนะว่าแบบเอ้ยเราอยากแต่งงานตอนอายุเท่าไหร่อะไรเงี้ยเคยมีความฝันแบบนั้นปะ
ก็ตั้งใจว่าจะแต่งงานก่อน30
อ่า
อะไรอย่างงี้จะได้เป็นคุณแม่ที่ยังแบบสาวอยู่แต่พอถึงเวลาเข้าจริงอ่ะคือเหมือน
ตอนถึงแล้วสิ
ตอนเนี้ยมันแก่ช้าลงเหรอไม่รู้อะค่ะคือเรื่องงานเรื่องอะไรด้วยคือเราก็ยังแบบ enjoy กับตรงนี้อยู่ด้วย
อืม
แล้วก็ อืมอยากจะให้มันพร้อมจริงๆทั้งสองฝ่ายเพราะคือถ้าเราเหมือนเราทิ้งทุกอย่างไปเลย มันก็เสียดายอะไม่รู้อะ
ไม่แต่วงการบันเทิงเดี๋ยวนี้มันเขาไม่ถือสาเรื่องแบบนี้แล้วนะพอแต่งงานแล้วจะทำงานไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย
จริงหรือเปล่า
ต้องถามว่าเบลเบลคิดว่าการแต่งงานมันมีผลต่อการเป็นนักแสดงของเราไหม
เออ
คือถ้าถามว่ามีไหมมันก็คงจะมีแต่ก็แล้วแต่คนแหละค่ะเบลว่าแต่ถ้าเบลมองก็คือถ้าพร้อมอ่ะมันก็ได้
อืม อืม
แต่พี่เวียเขาพร้อมมากเลยนะ
เออ
เฮียกับ ทุกอย่างแล้วอะทำทุกอย่างเลยจริง
อืม นั่นน่ะสิ
<laughs> เรื่องอย่างไง เออนั่นน่ะ
เบลแซวเขามาว่าตอนที่เขาตอบไปเมื่อวานอ่ะ
ชอบคำนี้ เออ
เรายังไม่เห็นเลยอ่ะ
มี มีโอกาสได้คุยกันบ้าง
ไม่คุยเขา
ไม่เลยเออ
อืม
ไม่คุยกับเบลเลย
อ่ากลัวมือหัดจะมีเซอร์ไพรส์มะ ที่ออกงานคู่กัน
ไม่มี
เออดอกไม้พูดแล้วเกิดเขาโพล่งมากลางวงนักข่าวทำไงอ่ะ
ไม่มีแน่นอน
ห้ามไว้
แน่ใจ
ไม่ได้ห้ามไม่ได้ห้ามค่ะคิดว่าไม่มี
พี่เขาเคยไปเปรยเรื่องนี้กับคุณแม่ของเบลบ้างไหมคะแบบเวลาคุยกันคุยเล่นกันอะไรอย่างเงี้ย
อืม เออ
ไม่ ไม่มีนะคิดว่าไม่มีค่ะ
เคยแอบถามแม่ไหมว่าพี่เวียมาแอบคุยกับแม่หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
พี่เวียไปคุยเล่นอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ได้ถามเพราะถ้ามีแม่ก็จะต้องมาแอบมาบอก
อืม
ค่ะ
อันนี้คุยถึงเรื่องอนาคตเหมือนว่าเริ่มมีบ้านอะไรยัง
ไม่ขนาดนั้นค่ะ
ขนาดไหน ขนาดไหนที่คุย
เออที่คุยกันคือขนาดไหนอย่างเงี้ย
แม่ขนาดไหน
ก็แค่ไทม์ไลน์เนี่ยแหละ
อืม
อ่ะไม่งั้นพี่ถามว่าเขาเปรยชีวิตคู่เขายังไงบ้างที่เขาเล่า
ว่าจะประมาณไหน
ให้เบลฟังว่าอยากมีลูกกี่คนอยากจะใช้ชีวิตยังไงอะไรยังไงหรือไปทำงานเบื้องหลังเนี่ยเขามีเล่าให้ฟังมา เพราะเขาเป็นเจ้าพ่อโปรเจกต์
<laughs> เขาก็มีค่ะคือเขาก็บอกว่าถ้าสมมุติแบบเออ ลงหลักปักฐานแล้วเนี่ยก็คงจะก็ยังทำงานเหมือนเดิมอาจจะแบบมีเบื้องหลังด้วยมีเบื้องหน้าด้วยอะไรอย่างนี้
อืม อืม
อืม
มีกำหนดไหมบางคนเขาก็แบบเอออยากดูแลอย่างเดียวให้ เป็นแม่บ้าน
ไม่เป็นแม่
ไม่มีนะคะ
สำหรับเบลเบลเป็นแม่บ้านได้ไหมหมายถึงว่าถ้าต้องใช้ชีวิตแม่บ้านไปเลยอ่ะ
อย่างเดียวเลยใช่ไหม
ถ้าต้องแต่งงานแล้ว
เออ
มันก็ไม่รู้เนาะก็ยังไม่เคย แต่ก็คงจะ
แต่ยังอยากทำงานในวงการอยู่ตลอดไหม
ก็ยัง ก็คงจะต้องทำงานอะไรสักอย่างแหละ
อืม
เพราะว่าเราก็คือทำงานมาตลอดเราค่อนข้างเป็นคนบ้างานอยู่ด้วย
เออ
แต่ดูเฮียแกขี้หึงไง เดี๋ยวก็ต้องหึงหวงอะไรอย่างนี้เวลามันเล่นละครแล้วแบบ
ห่วงห่วงอะไรอย่างเงี้ย
อืมเอาให้ step แรกก่อนไหมคะ อะไรเดี๋ยวค่อยว่ากันเลย
อ่ะ
สรุปว่าก็น่าจะยังไม่เร็วๆนี้ค่ะ
อ่าโอเคสรุปให้แล้วจบค่ะ
ขอบคุณค่ะ
สรุปวันพฤหัส
สรุปว่า เดี๋ยวไปลอง